กับผลการแข่งขัน 4-0 เนี่ยยังไงบ้าง
ครับผมก็ทุกคนทำเต็มที่ครับผมก็ทุกคนทำเต็มที่ต้องให้เครดิตทั้งทีมนะครับผม ครับผมก็ ถือว่าเป็นชัยชนะก่อนปิดเลกครับ
นัดเนี้ย เราทำหน้าที่ตัวจริงด้วย แล้วก็ทำหน้าที่คู่กลางได้อย่างดีเลยนะ เท่าที่เห็นนะครับ รู้สึกพอใจกับฟอร์มตัวเองแค่ไหนในวันนี้เลย
ครับผมก็ เป็นการลงตัวจริงครั้งแรกครับก็ถือว่า คิดว่าตัวเองทำได้ดีครับ ก็พอใจมากครับ
ในครึ่งแรกเนี่ยเราโดนคู่แข่ง pressing หนักมากนะครับ เพราะว่าหนุ่มต่อหนุ่มเจอกันเลยนะครับ เราแก้ไขในจุดนั้นยังไงบ้าง
ครับก็พยายามจะ พยายามทำจังหวะให้มันช้าลงครับไม่รีบครับพยายามหาจังหวะเล่นให้ง่ายขึ้นครับ
มีจุดไหนไหมฮะที่รู้สึกว่าตัวเองยังเป็นจุดด้อยตลอดมาแล้วเราจะต้องปรับแก้จุดนั้นต่อไป
ก็การเสียง่ายครับสอง เสียเปรียบตลอดครับเวลาบอลสองมาเก็บบอลไม่ได้ครับ
งั้นขอให้โชคดีในนัดต่อๆไปนะครับ ครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ